กาละแมมีเรื่องเล่าตำนานปอบผีฟ้า ก่อนจะไปฟังฝากกดติดตามกดแชร์ให้ยายแม่ด้วยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าลึก มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับปอบผีฟ้า ผีร้ายที่สามารถครอบครองวิญญาณของผู้คนในหมู่บ้าน ทำให้ผู้ที่ถูกครอบงำต้องทำสิ่งชั่วร้าย และเจ็บป่วยอย่างไร้เหตุผล ในหมู่บ้านนี้มีชายหนุ่มชื่อว่าขุนพล เป็นคนกล้าหาญและมีจิตใจดี เขาเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน วันหนึ่ง มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ หลายคนเริ่มเชื่อว่าปอบผีฟ้าได้กลับมาอีกครั้ง ขุนพลจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาวิธีที่จะปกป้องหมู่บ้านจากปอบผีฟ้า เขาได้ยินจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านว่ามีครูบาผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่บนยอดเขาสูง ซึ่งเป็นผู้ที่มีพลังในการปราบปีศาจ เขาจึงออกเดินทางไปยังยอดเขานั้น หลังจากเดินทางผ่านป่าทึบและภูเขาสูงหลายวัน ขุนพลก็ได้พบกับครูบาผู้เฒ่าครูบาบอกขุนพลว่า ปอบผีฟ้าจะสูญเสียพลังเมื่อถูกแสงของดวงดาวศักดิ์สิทธิ์ แต่การจะได้พลังนี้ต้องเดินทางไปยังถ้ำแห่งความลับ ที่อยู่ลึกลงไปใต้ภูเขา ขุนพลไม่ลังเล เขาออกเดินทางต่อไปยังถ้ำแห่งความลับ ที่นั่นเขาพบกับบททดสอบมากมาย ทั้งภูตผีที่พยายามลวงหลอก และทางที่ซับซ้อน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าหาญ ขุนพลสามารถหาดวงดาวศักดิ์สิทธิ์ที่ครูบาพูดถึงได้สำเร็จ เมื่อกลับมาที่หมู่บ้าน ขุนพลใช้พลังดวงดาวศักดิ์สิทธิ์ในการปราบปอบผีฟ้า ทำให้หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ผู้คนต่างขอบคุณและยกย่องขุนพลว่าเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน จากนั้นมาปอบผีฟ้าก็ไม่เคยกลับมารบกวนหมู่บ้านอีกเลย หมู่บ้านดำเนินชีวิตไปอย่างสงบสุข ขุนพลกลายเป็นตำนานเล่าขานถึงความกล้าหาญและความรักที่เขามีต่อคนในหมู่บ้านตลอดกาล นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการปกป้องสิ่งที่เรารัก สามารถเอาชนะอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ได้